สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจกิฟวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ คุณช่วยอ่านหนังสือกล่อมฉันหน่อยได้ไหม ได้สิ งั้นผมไปหยิบมาก่อนนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราไม่รู้สึกรำคาญคนที่มาทำให้เราเสียสมาธิระหว่างอ่านเอกสารงานเลย ทางหนิงคงจะเป็นคนเดียวที่ทำให้เรายอมทิ้งทุกอย่างและหันมาทำในสิ่งที่เธอต้องการได้ เราไม่เคยรู้เลยว่าการตกหลุมรักใครสักคนมันจะมีความรู้สึกที่อ่อนโยนขนาดนี้ ทางหนิง ฝันดีนะที่รัก วันต่อมา หืม ฮัลโหล ถังหนิง ฉันเพิ่งจะแวะไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ แต่ฉันเจอแค่ผู้ช่วยของเธออยู่ที่นี่ อ๋อ ฉันย้ายออกมาจากที่นั่นแล้วน่ะ ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว มีคอมเมนต์แง่ลบที่เกี่ยวกับคุณเยอะมากจากแฟนคลับของคุณหลังจากที่คุณฮันได้ประกาศเรื่องงานตัวแทนงานใหม่ของคุณ พวกเขารับไม่ได้ที่คุณไปรับงานผลิตภัณฑ์ที่ไร้คุณภาพถ้าคุณรับงานนี้ พวกเขาจะเลิกเป็นแฟนคลับของเธอทันที แล้วโมยูโรตอนนี้มีท่าทียังไงบ้าง แน่นอนว่ายิ่งกว่ามีความสุขเสียอีก เห็นคุณตกอยู่ที่นั่งลำบากแบบนี้ เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันว่าใครกันแน่ที่ตกที่นั่งลำบาก ส่วนพวกแฟนคลับก็ปล่อยพวกนั้นไว้อย่างนั้นก่อน คุณฮันคะ รูปของถังหนิงได้รับการตอบรับจากโลกออนไลน์อย่างดีเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ นิตยสารกว่าห้าหัวที่ต่อต้องการให้เธอไปขึ้นปก นี่ฉันยังพูดไม่ชัดอีกเหรอว่าหยุดหางานให้ถังหนิงได้แล้ว นี่เธอทำตามคำสั่งของฉันจริงหรือเปล่าเนี่ย เธอยังไม่ได้แต่งงานกับฮั่นอยู่ฟ่าน แต่กลับทำตัวเหมือนตัวเองได้เป็นภรรยาของประธานบริษัทไปแล้วเลย งั้นพวกเราเพิ่งนิตยสารอีแฟชั่นก็แล้วกัน อยู่ฟ่านนี่คุณลืมสิ่งที่สัญญากับฉันแล้วเหรอคะ ที่รัก ผมทำแบบนี้ก็เพราะคุณนะ ลองคิดดูสิว่าเราโดนวิจารณ์ในแง่ลบมากในวิดีโอนั้นมานานแล้วนะ ตอนนี้รอเวลาที่จะให้ถังหนิงก้าวออกมาประกาศว่าเธอเลิกกับผมก่อน จากนั้นคุณก็จะไม่ได้ต้องถูกกล่าวหาว่าคบซ้อน และพวกแอนตี้แฟนก็จะได้เปลี่ยนความคิดที่มีต่อคุณใหม่ยังไงล่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ถึงเวลาจัดสิบอันดับสุดยอดซูเปอร์โมเดลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาชื่อเสียงของคุณนะ แล้วถ้าคุณกลับไปขึ้นเวทีได้ใหม่อีกครั้ง คุณคิดเหรอว่าทางนี้จะเทียบคุณได้ คุณนี่รอบคอบจริงเลยนะคะ ฮัลโหลว่าไงหลินเวย พวกเขาคิดจะให้คุณให้ประกาศว่าเลิกกับฮั่นอยู่ฟ่านเพื่อให้ยูโรพ้นความผิดแบบนี้คุณจะทำไงต่อ งั้นเธอก็ปฏิเสธงานของฉันไปก่อน ถ้าฮั่นอยู่ฟ่านถามก็บอกเขาว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วถ้าคุณฮั่นถามว่าคุณอยู่ไหนจะให้ฉันตอบว่าไง ให้ที่อยู่ที่นี่กับผู้จัดการของคุณไปสิ อันดับแรกคุณต้องบอกพวกเขาก่อนว่าคุณย้ายออกมาแล้ว แล้วคุณเองก็มาจากตระกูลถังนะ ก็อยู่ใน High End Regency มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พวกเขามันคนละระดับกับคุณอยู่แล้ว และการรักษาความปลอดภัยของที่นี่ก็เข้มงวดมาก คนที่ไม่ใช่ผู้พักอาศัยและเข้ามาในบริเวณนี้ไม่ได้หรอกนะ ผมจะไม่ขวางหรอกนะ ถ้าคุณจะเอาคืนคนพวกเขา เพราะตอนนี้พวกเขารังแกคุณมากเหลือเกินแล้ว จะให้ผมยืนดูเฉยๆก็คงจะไม่ได้หรอก ว่าไงนะ High End Regency เหรอย่านที่พักไฮโซนั่นน่ะเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน ยังไงเธอก็เป็นคนของตระกูลถังนะคะ เธอตัดขาดกับตระกูลถังหลังจากตกหลุมรักฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้เธอถึงกลับไปหาตระกูลของเธอได้ล่ะ เด็กผู้หญิงบ้านี่ ตอนอยู่กับฉันเธอแทบจะไม่มีเงินสักบาท แต่ตอนนี้กลับได้ไปอยู่ใน High End Regency ทันทีเลิกกับฉันงั้นเหรอ คฤหาสน์โม่ถิง โม่ถิง อืม ผมจะทำยังไงดี ผมรู้สึกยังไม่อยากหยุดจูบคุณเลย นี่คุณทาอะไรไว้ในปากหรือเปล่า ทำไมผมถึงไม่อยากจะหยุดจูบคุณแบบนี้ล่ะ ฉันว่าคุณหยุดได้นะ ก็คุณยังเคยอดกลั้นเก่งนี่คะ คุณสามารถหยุดตัวเองได้เสมอเวลาที่ต้องการ ที่รัก นี่คุณตำหนิผมเรื่องในคืนวันแต่งงานอยู่เหรอ สุภาพบุรุษเขามักจะทำกันแบบนี้ อดทนได้เสมอ แต่นี่คุณเป็นสามีของฉันแล้วนะ คุณไม่อยากเป็นเจ้าของฉันจริงบ้างหรอ ผมต้องอยากสิ ผมอยากทุกวินาทีที่อยู่กับคุณเลยล่ะ คุณโม่ครับ ยามรักษาความปลอดภัยโทรมาแจ้งว่ามีชายชื่อฮั่นอยู่ฟ่านตามหาคุณนายอยู่ครับ เข้าใจแล้ว คุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วขับรถคันใหม่ออกไปพบเขานะ ขอบคุณนะคะที่รัก ฉันจะทำให้เขารู้ว่าชีวิตฉันดีแค่ไหน นี่มัน คุณมีอะไรหรอ ถังหนิง นี่เธอขับเฟอร์รารี่รุ่น limited เลยงั้นเหรอ ว่ามาสิ เธอไม่มีทางมีอะไรแบบนี้ได้หรอก ถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลของเธอฉันรู้ว่าเธอคงไม่ฉลาดพอที่จะหาอะไรแบบนี้มาได้ด้วยตัวเองหรอก แต่ตอนนี้เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องธุรกิจ ผมมาที่นี่เพื่อแจ้งว่าทางบริษัทได้ตอบรับการถ่ายนิตยสารอีแฟชั่นให้กับคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แต่ตอนนี้คุณยังทำงานให้กับเทียนยีอยู่ คุณก็ต้องทำตามข้อสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ เพื่อเห็นแก่การพัฒนาบริษัทในระยะยาว ผมจะทำการแถลงข่าว บอกว่าเราเลิกกันนานแล้ว และยูโรก็ไม่ใช่มือที่สาม ฉันรู้นิสัยเธอดีว่าเธอเคยโง่ขนาดไหน ตอนนี้ก็คงยังโง่แบบเดิมนั่นแหละ ยังไงเธอก็ move on จากฉันไม่ได้หรอก ถึงเธอจะกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้ว แต่เธอก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันอยู่วันยังค่ำ ยูฟานคุณอาจจะทำร้ายฉันมามาก แต่ฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายคุณกลับหรอกนะ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังเป็นห่วงกลัวว่ายูโรจะมากดดันคุณอีก คุณเอาข้อความที่จะแถลงมาให้ฉันสิ ฉันจะประกาศต่อหน้าสื่อในงานวันพุธหน้าเอง ฉันมั่นใจว่าพี่ๆนักข่าวจะให้ความสนใจกับมันมาก คุณก็ทำสัญญาที่ให้ไว้ก็แล้วกัน เมื่อก่อนทำไมฉันถึงได้หน้ามืดตามัวขนาดนั้นนะ ฉันถึงมองไม่ออกว่าเขาใส่หน้ากากเข้าหาฉันตลอด ท่านอยู่ฟ้านี่มันน่าไม่อายเลยจริงๆ เขาจ้างพวกนักเลงคีย์บอร์ดมาโจมตีเธอโดยการโยนความดีให้เม่ายูโร ถังหนิงนี่เธอคิดจะรับงานตัวแทนนั่นจริงๆหรอ จำสคริปต์ทั้งหมดให้ดีล่ะ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของทุกคนที่มีต่อโมยูโรให้ดี นั่นเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดของคุณในครั้งนี้ พี่หลง ที่ฉันให้พี่เตรียมไว้เรียบร้อยหรือยัง พี่เตรียมหลักฐานทั้งหมดไว้แล้ว รวมถึงบันทึกข้อความเสียงตอนที่โมยูโรพยายามกีดกันเธอจากการได้งานตัวแทนอีกด้วย รวมทุกอย่างแล้วขายมันให้กับสื่อใหญ่ๆให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เขาทำข่าวแบบ Exclusive โพสต์มันหลังจากงานตัวแทนของฉันจบลง ไอ้คนรกโลกแบบนี้ฉันอยากทุกอย่างที่เคยเป็นของฉันมาคืนมาให้หมด บริษัทที่คุณไปเป็นตัวแทนให้ ผมได้รับแจ้งจากทนายของไฮลูว่าพวกเขาถูกข้อหาว่าฉ้อโกงแล้ว ที่ผมอยากจะบอกก็คือ คุณสามารถทำตามความต้องการของคุณได้เลยไม่ต้องกลัว ตอนนี้ฉันได้รับความช่วยเหลือที่ดีที่สุดและยังเชื่อถือได้มากที่สุดอีกด้วย เรามาถึงแล้ว ถังหนิงมาแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่านางแบบคนนี้พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเงินแม้กระทั่งรับงานตัวแทนให้กับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้ เธอไม่มีอะไรดีเลยนอกจากหน้าสวยๆยายคนเลว ไสหัวออกไปจากวงการบันเทิงซะถังหนิง ยินดีต้อนรับคุณถังหนิงครับ สวัสดีทุกๆคน ฉันคือถังหนิงเองค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อยากขอบคุณบริษัทของฉันเทียนหยีเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ให้โอกาสฉันได้มาเป็นตัวแทนของสินค้านี้ ฉันไม่เคยได้ยินชื่อของมันมาก่อนเลย เฮ้ นายยินที่เธอเพิ่งพูดไหม ไม่มีทางน่ะ นี่เธอกำลังงัดกับต้นสังกัดและลูกค้าที่เธอเป็นตัวแทน brand ambassador ให้ต่อหน้าสาธารณชนนี้เลยงั้นเหรอ ต่อมาแม้ว่าฉันจะถูกบังคับให้มาที่นี่ แต่ก็ต้องบอกความจริงกับทุกท่านให้ทราบว่าฉันไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้และไม่ได้รับความน่าเชื่อถือจากลูกค้าชิ้นนี้เลย รายการทำไมตอนนี้ถังหนิงเธอถึงกล้างัดกับเทียนหยีต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นแค่นางแบบที่เคยได้รับความนิยมแต่ทุกคนสามารถเชื่อฉันได้นะคะ เพราะตัวฉันเองก็มีจรรยาบรรณพอในการทำงาน ฉันเองก็เป็นคนที่ต่อต้านสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพแบบนี้อยู่ตลอด สุดท้ายนี้ฉันอยากจะใช้โอกาสนี้ประกาศว่า ฉันจะกลับคืนสู่วงการนางแบบอีกครั้งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ว่าไงนะ ว้าว ทางหนิงนี่สมกับเป็นตัวแม่เลยจริงๆ ฉันขอประกาศตัวเป็นแฟนคลับของเธอตั้งแต่วันนี้ ฉันยังเตรียมเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ไว้ให้ทุกคนหลังจากนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มากัน ถังหนิง ผมจะสนับสนุนคุณ ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง ฉันเกือบจะสาปแช่งเธอแล้ว แต่ตอนนี้เธอสุดยอดไปเลย ปังไม่ไหวเลยจริงๆ ฮ่าฮ่า นายเห็นหน้าคนจัดงานไหม เหวอไปเลยล่ะ ถังหนิง ผมขอเตือนคุณเลยนะ คุณต้องออกไปชี้แจงทุกอย่างใหม่เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นคุณต้องได้เสียใจกับสิ่งที่คุณได้พูดออกไปแน่ๆ ฉันโกหกแฟนๆไม่ได้หรอกค่ะ เลิกคิดจะให้ฉันออกไปชี้แจงอะไรใหม่ได้เลย ยิ่งกว่านั้น หากฉันออกไปชี้แจงแล้ว คุณคิดว่าลูกค้าจะยังกลับมาซื้อของคุณอีกหรอ ถ้าคุณไม่ยอมออกไปและแถลงข่าวใหม่ต่อหน้าสาธารณชนแล้วก็ งั้นผมก็ต้องทำตามวิธีของผมแล้ว ไปพวกเราจัดการ นี่พวกคุณจะทำอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ อะไรเนี่ย ทางนี้เธอเป็นคนเริ่มเอง ก็อย่าลากฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยสิ ทางหนิง คุณคิดว่าเรื่องนี้มันจะผ่านไปง่ายอย่างที่คุณคิดเหรอ ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้ในงานอีเวนต์อีก จะมีบริษัทไหนจ้างคุณเป็นตัวแทนอีกแล้วนะ อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ยังไงก็เถอะ คุณเป็นคนสร้างเรื่อง คุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมด คุณอย่าคิดว่าจะทำให้เทนยีต้องเดือดร้อนไปด้วยนะ ตอนนี้คุณยังจะกล้าปฏิเสธที่จะออกไปแถลงข่าวใหม่ต่อหน้าสาธารณชนอีก ถ้าคุณไม่ออกไป ทางที่จะเป็นฝ่ายแถลงการเอง และจากนี้คุณก็รอรับผลที่เกิดขึ้นได้เลย คุณฮัน นี่คุณได้ยินที่ฉันเพิ่งพูดออกไปตอนแถลงข่าวหรือเปล่า ที่ฉันบอกว่าจะกลับเข้าสู่วงการใหม่อีกครั้ง คุณไม่รู้หรอว่าฉันกำลังหมายความว่าอะไร หมายความว่าฉันจะจัดการเรื่องข้อสัญญาของพวกเรา และฉันจะเรียกร้องคืนสิทธิ์ทั้งหมดที่ฉันควรจะได้รับคืนกลับมายังไงล่ะ คุณฮัน คุณรอทนายฝั่งของฉันติดต่อไปได้เลย ฉันจะทวงสิทธิ์ทั้งหมดที่ถูกเพิกเฉยจากเทนหยีคืนมาให้หมด นี่คุณ เธอไปอยู่ทางหนิงถึงได้น่ากลัวแบบนี้ นี่เธอถูกกดดันมากเกินไปงั้นเหรอ หรือว่าเธอแค่เพียงพยายามจะเรียกร้องความสนใจจากฉัน ตอนนี้ผมไม่สนใจเรื่องว่าอะไรของพวกคุณหรอกนะ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือไปจัดการสถานการณ์ตอนนี้ให้ดีขึ้น และผมเองก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าพวกคุณไม่ออกไปจัดการ ทางหนิง คุณอย่าให้ผมต้องบังคับคุณเลยดีกว่า ทางหนิง นี่เป็นสิ่งที่เธอต้องเจอ ถ้าเธอคิดจะหักหลังฉัน โอ้เอ้ย ทำไมฉันไม่เกิดมาเป็นผู้ชายนะ จะได้อัดไอ้คนพวกนี้ให้หมดจะได้พาทางหนิงหนีไป ใครเป็นคนรับผิดชอบที่นี่ นี่พวกคุณเป็นใคร ผมเป็นทนายจากไฮรูเอนเตอร์เทนเมนต์ คุณเรียกผมว่าเสี่ยวก็ได้ ตอนนี้บริษัทคุณได้รับการฟ้องร้อง เพราะคุณได้ทำลายผลประโยชน์ของไฮรู พวกเราจะได้เจอกันในศาล มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ที่บริษัทเล็กจะใช้ประโยชน์จากบริษัทใหญ่ๆ นี่ไฮรูถึงกับฟ้องร้องเราเลยเหรอ งานนี้มันต้องจบไม่สวยแน่ๆ นายทำอะไรได้อีกล่ะ ดันโง่เป็นเรื่องกับแฟนของประธานบริษัทไฮรู ยังไงก็เถอะ คนของไฮรูมาที่นี่ได้ทันเวลาพอดีเลย ดูเหมือนว่าโม่ถิงจะใส่ใจถังหนิงมากเลยจริงๆ ไฮรูไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย จะรีบเพ่นก่อนดีกว่า ยังไงก็ไม่อยากขึ้นศาลตอนนี้ ถังหนิงนี่นะเนี่ยที่เธอพูดแบบนั้น ตอนนี้ความเห็นในออนไลน์หันไปโจมตีใส่เทนหยีกันใหญ่เลย ฉันเดาว่าตอนนี้โมยูโรคงจะควันออกหูอยู่แน่เลย เธอคงจะให้อยู่ฟ้านเลือกข้างและมาลงโทษเธอแน่ๆทางหนิง ข่าว exclusive ลงไปแล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ และฉันว่าความสนุกที่แท้จริงกำลังจะเริ่ม ถังหนิง แกจะ comeback งั้นเหรอ ถึงแกจะกลับมายังไง แกก็เทียบฉันไม่ได้หรอก หืม ยูฟาน ถังหนิงกำลังทำบริษัทของเราเสียหาย เราต้องรีบออกแถลงการณ์เดี๋ยวนี้ คุณต้องบอกกับทุกคนว่าถังหนิงรับงานตัวแทนนี้เพียงเพราะอยากได้เงิน และไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทเลย ตอนนี้เธอยิ่งพูดยากขึ้นทุกทีแล้ว อีกอย่างเธอเป็นคนขี้อิจฉา และเธอต้องอิจฉาที่เราสองคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแน่ๆ ผมรู้ ตอนนี้แถลงการณ์ได้ถูกส่งออกไปแล้ว พูดตามตรงนะครับ ผมรู้สึกแย่แทนบริษัทของเราที่ถังหนิงเธอพูดจาโกหกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ ฉันไม่มีความเห็นค่ะ ฉันเติบโตมากับเทียนหยี ถังหนิงทำแบบนี้ก็เพื่อเรียกร้องความสนใจให้ตัวเอง เอาละครั้งนี้ทีม พี อาร์ ก็ทำหน้าที่ดีมากเลย ถังหนิงต้องมีปัญญาตอบโต้กลับแน่ๆ ตอนนี้ผมก็หวังว่าเธอคงจะไม่มีแผนอะไรอย่างอื่นอีกนะ คุณฮันคะ มีข่าวร้ายค่ะ มีใครบางคนลงข่าวเกี่ยวกับเราทางออนไลน์หัวข้อของข่าวก็คือ คืออะไร เออ ฉันคิดว่าคุณน่าจะอยากอ่านด้วยตัวเองมากกว่านะคะ ถังหนิงนังบ้าได้ทำให้แกหมดอนาคต ผมจะปฏิเสธงานที่เข้ามาของถังหนิงให้หมด ฮึ มีบริษัทที่สินค้าไม่ได้คุณภาพต้องการจะร่วมงานกับเรา ผมคิดว่ามันเหมาะกับถังหนิงมากเลย ผมจะให้งานนี้กับเธอ ถังหนิง คุณฮันคะ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ไม่พอใจมาก แล้วเขาเลือกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเทนยีหมดเลยค่ะ และบริษัทที่ติดต่อจะโฆษณากับเราก็ต้องการยกเลิกสัญญาทุกเจ้าเลยค่ะ ฉันเกรงว่า ออกไป ยูโรคุณช่วยออกไปก่อนนะ ผมต้องการอยู่คนเดียวเพื่อคิดหาทางออกสักพัก ถังหนิง ถ้าเธออยากเล่นเกมนี้ งั้นก็อย่ามาโทษฉันในสิ่งที่ฉันจะทำกับเธอก็แล้วกัน ฮัลโหลพี่ครับ ผมต้องการความช่วยเหลือหน่อย วันนี้คุณนายโม่ทำได้ดีมากเลยนะครับ หัวหน้า คุณคิดว่าเธอจะทำอะไรต่อไปหรอครับ จอดทีลูเคอร์นายลงไปซื้อดอกไม้ช่อหนึ่งสิ ฉันจะไปยินดีกับการกลับคืนวงการของเธอ จำไว้นะ ต้องดอกกุหลาบสีแดงเท่านั้น ได้ครับ ดูเหมือนว่าคืนนี้ท่านประธานกับคุณนายจะต้องมีช่วงเวลาดีแน่เลย เอาล่ะ งั้นเราเตรียมเซอร์ไพรส์ให้พวกเขามีค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบดีกว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้เทียนหยีจะไม่มีทางเลือก คุณเห็นไหม พวกเขาออกมาขอโทษต่อหน้าพวกสื่อ และขอโทษคุณด้วย เพราะเขากำลังจะจัดหางานใหม่ให้คุณ แต่ทำไมเขาถึงจัดให้คุณถ่ายนิตยสารกับโมยูโรล่ะ ฉันว่าเขาต้องวางแผนอะไรไว้แน่ๆ พวกเขาจะแกล้งขอโทษต่อหน้าพวกสื่อจากนั้นก็จัดหางานให้โมยูโรมีส่วนร่วมกับงานฉันเพื่อแสดงให้เห็นว่าข่าวลือนั้นผิด เป็นไปได้ว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้คนกับสื่อที่มีต่อโมยูโร ฉันไม่คิดว่าฮั่นอยู่ฟ่านจะคิดอะไรแบบนี้ได้เอง ฉันกลัวว่าเขาอาจจะมีคนช่วยให้คำแนะนำอยู่ และฉันเดาว่าอาจจะเป็นฮั่นหรูเซียพี่สาวของเขาซึ่งเป็นเอเย่นต์ที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศแน่ๆ แล้วนี่คุณจะทำไงถ่ายแบบอีกหรอ แน่นอน ตอนนี้เขาเสนอโอกาสให้ฉันแข่งขันอย่างแฟร์กับโมยูโร ฉันก็จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังสิใช่ไหมล่ะ ก็ดีนะ ฉันเชื่อว่าคุณมีความเป็นนางแบบมืออาชีพมากกว่าโมยูโร เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปรับนะจ๊ะ เอาล่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ ฉันต้องวางสายแล้ว คุณนายโม่ ผมเคยแล้วนี่ว่าไม่ให้คุณเข้ามาอยู่ในครัวนี้อีก นี่เขาเล่นบทประธานจอมเจ้ากี้เจ้าการอยู่งั้นหรอ วันนี้คุณทำได้ดีมากเลยนะ ที่ประกาศตัวแบบนั้น ตอนนี้คุณปล่อยงานในครัวให้ผมเอง คุณไปพักผ่อนก่อนเถอะ โอเคค่ะ ถึงแม้ว่าการแต่งงานของพวกเราจะเป็นการตัดสินใจอย่างเร่งรีบ แต่ฉันก็เชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำมา หืม นี่มัน ดอกไม้ ฉันไม่คิดเลยว่าโม่ถิงจะโรแมนติกขนาดนี้ หืม นี่มันอะไรนะ ทำไมโม่ถิงถึงเตรียมสิ่งนี้ไว้ นี่เขาคิดจะ คุณชอบดอกไม้นั่นหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รับดอกไม้ช่อใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณนะคะโม่ถิง ทำไมคุณพอใจง่ายจังล่ะ ในอนาคตคุณจะได้รับทั้งเพชร เครื่องประดับ ชื่อเสียง และความสำเร็จอีกมากมายเลยนะที่ผมจะให้คุณ ผมสามารถให้คุณได้ทุกอย่าง ขอแค่คุณเอ่ยปากมา แต่ทำไมคุณกลับไม่เคยขออะไรผมเลยล่ะ ฉันคิดว่าฉันขอคุณไปหลายอย่างแล้วไงคะ การได้แต่งงานกับคุณได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาของคุณ และไหนจะชีวิตที่เหลือของคุณอีก จะมีอะไรล้ำค่าไปมากกว่าการมีคุณอีกล่ะคะ โอ้ถิง หืม ริมฝีปากของคุณหวานมาก จนผมไม่อยากจะเอาปากออกมาเลย ตอนนี้คุณต้องการผมไหม เคอะคุณถามฉันแบบนี้หมายความว่าไง คุณก็รู้ว่าผมกำลังรอคำตอบจากคุณอยู่ ถ้าคุณตอบว่าได้ ผมก็จะกอดคุณอยู่บนเตียงนี้ไปทั้งคืนเลยนะสิ ตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจกับหัวใจตัวเองเลยค่ะ แต่ฉันต้องการที่จะใช้ช่วงเวลาที่เหลือในชีวิตนี้ไปกับคุณนะ โอเค งั้นก็อย่าปล่อยให้ผมรอนานเกินไปล่ะ เออ ฉันเห็นชิ้นนี้ที่คุณเอามา ฉันคิดว่า หือ อะไรเหรอ เขาไม่รู้จริงๆหรอ หรือเขาแกล้งไม่รู้ นี่ไงคะ อืม นี่มันน่าอายจังเลย ผมว่าคุณกำลังเข้าใจผิดนะ นี่มันไม่ใช่ของผม คุณไม่เห็นเหรอว่ามันเล็กกว่าของผมตั้งเยอะ ต้องเป็นลูเคอร์แน่ๆ ครั้งหน้าต้องใช้อันใหญ่กว่านี้นะ อันนี้มันเล็กไป หยุดพูดเล่นได้แล้ว ลูเคอร์ เช็คตารางการถ่ายนิตยสารซีเคร็ตแล้วก็จองโรงแรมให้ฉันด้วยนะ และฉันก็ต้องการบอดี้การ์ดรักษาความปลอดภัยระดับสูงในอเมริกาด้วย ยูโรผิวคุณดีมากเลยค่ะ ยูโรจะเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณเลยค่ะ คุณดูดีกว่านางแบบคนอื่นเยอะเลยนะคะ หืม ทางหนิง ฉันขอแนะนำให้เธอระวังใครบางคนที่อาจจะหักหลังเจ้านายตัวเองอย่างลินเหวยให้ดีนะ แหม ฉันเคยรับมือกับคนหน้าด้านที่เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ซะแล้วนะ ฉันว่าฉันคงไม่ต้องกลัวอะไรที่จะมาแทงข้างหลังอีก อย่ามั่นใจไปนักนะ งานถ่ายแบบครั้งนี้จะเป็นการปูทางสู่การเป็นซูเปอร์โมเดลของฉันคนเดียวเท่านั้น เธอมันก็เป็นได้แค่ตัวประกอบของฉันเท่านั้นล่ะ เอาเถอะ ยังไงก็ขอให้เธอโชคดีก็แล้วกัน อีกอย่างทนายของฉันก็ได้สัญญากับคุณฮันเมื่อวานแล้ว ว่าเทนหยีสัญญาจะดูแลเรื่องสิทธิ์ของฉันเป็นอย่างดี แค่นี้ฉันก็โอเคแล้วล่ะ แล้วเธอสองคนก็ทำงานในเทนหยีเหมือนกัน งั้นฉันขอแนะนำนะ ว่าต่อไปพวกเธอสองคนระวังคำพูดด้วย จะพูดอะไรก็คิดดีๆก็แล้วกัน ค่ะ คุณถัง ลาก่อนค่ะคุณถัง ตัวประกอบงั้นเหรอ ก็ลองดูสิ ครั้งนี้ผมจะไปกองถ่ายด้วย และผมก็จัดล่ามไว้ให้พวกคุณแล้ว พวกคุณต้องทำความคุ้นเคยกับพวกเขาด้วย ซีเครตก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ถือเป็นหนึ่งในนิตยสารที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในอเมริกา แม้ว่าในปีนี้ความนิยมจะลดลงไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นสื่อที่มีอิทธิพลมาก พวกเขาเสนอว่าอยากร่วมงานกับบริษัททางเอเชียเพื่อเพิ่มความนิยมทางฝั่งเอเชียในปีนี้บ้าง ผมคิดว่ายูโรรสนิยมทางแฟชั่นดีกว่า ดังนั้นผมอยากให้ยูโรเป็นตัวหลักในการถ่ายทำ ครั้งนี้ถังหนิงคุณจำเป็นต้อง ท่านอยู่ฟ่านอยากจะให้ถังหนิงเป็นคนตามมู่ยูโรอีกงั้นเหรอ ยูฟ่าน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ ที่หลงลินเหวยเราไปกันเถอะ ถังหนิงนี่คุณจะไปไหน ท่านอยู่ฟ่านอย่าคิดนะว่าฉันจะปล่อยให้คุณรังแกฉันแบบนี้ ชื่อเสียงของยูโรเสียหายเพราะข่าวทำให้เธอไม่ได้รับงานอะไรเลย แต่คุณคิดจะให้เธอเป็นตัวหลักในงานที่ได้มาเพราะชื่อเสียงของฉันงั้นเหรอ ในตอนนี้ถ้าไม่มีฉัน เธอก็ไม่ต่างอะไรกับเศษขยะ ถังหนิงแน่จริงเธอก็พูดอีกทีสิ เอาเธอแน่จริงเธอก็ไปถ่ายแบบคนเดียวสิ เดี๋ยวก่อน นี่เรายังอยู่ในระหว่างการประชุมนะ คุณลองคิดถึงความสำคัญของงานนี้ให้ดีนะ และก็อย่าได้คิดจะใช้ฉันเพื่อปูทางให้กับโมยูโร อีกอย่างนะ ยูโรเนี่ยนะ มีรสนิยมทางแฟชั่นเหนือฉัน คุณลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นนางแบบคนเดียวของเทนยีที่มีงานถ่ายแบบแฟชั่นระดับโลกตลอด ถังหนิง วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เธอจะพูดแบบนี้ได้ ยูโร ถังหนิงพูดถูกแล้ว ให้เธอเป็นตัวหลักในครั้งนี้เถอะ ฮั่นอยู่ฟ่าน ฉันทนมาพอแล้วนะ ฉันจะไม่มีทางตามเธอเด็ดขาด เมื่อไหร่คุณจะโตสักที ถ้าถังหนิงถอนตัวออกไป คุณเลิกคิดถึงรางวัลสิบสุดยอดนางแบบไปได้เลย คุณคิดให้ดีสิ คุณ คุณตวาดใส่ฉันเหรอ ฮั่นอยู่ฟ่านคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันอุ้มท้องลูกของคุณอยู่ ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กในท้อง ผมก็คงไม่เสนอให้คุณไปทำงานที่อเมริกาหรอก คุณเคยมองถึงภาพรวมบ้างไหม ยูโร คุณฮันพูดถูกแล้วนะ ครั้งนี้เธอต้องเป็นฝ่ายตามถังหนิงไปก่อน ถ้าเธอกู้ชื่อเสียงได้เมื่อไหร่ ถังหนิงก็เทียบกับเธอไม่ได้หรอก ตอนนี้อย่าเพิ่งโมโหไปเลย ถังหนิงรอก่อนเธอ เราจะได้รู้ว่าใครแน่กว่ากัน ระหว่างนางแบบตกยุคอย่างเธอกับนางแบบอย่างฉัน เมื่อยูโรต้องทะเลาะกับฮั่นอยู่ฟ่านใหญ่โตแน่ๆ ถังหนิงเดี๋ยวนี้เธอดูมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ที่เธอพูดไปเมื่อกี้มันสุดยอดไปเลย ฉันเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบเจ็ด จากนั้นก็กลายเป็นนางแบบชั้นนำในเซิงจิ้งตอนอายุยี่สิบสาม หลังจากที่อยู่วงการมาเก้าปี แน่นอนว่าฉันต้องรู้ว่าอะไรควรทำยังไง เอาละวันนี้พวกเราต้องจัดกระเป๋าเตรียมขึ้นเครื่องวันพรุ่งนี้แล้ว